We in Netherlands.
This nuclear, what is it นะ
Ouais, nucléaire, yes. I think nuclear.
Of New Netherlands.
Yes.
เนเธอร์แลนด์ฝนตก Here Maastricht ฮะ
No,
No
no, no.
No Maastricht
No, you have uh, forty kilometers.
อ๋อสี่สิบกิโลเมตร ไป
Here is uh,
Maastricht
just uh,
Juice
Saint Just.
Juice Juice
Saint Just.
ซินจูสถนนชื่อชื่อจูสอะไรเนาะ
Saint is uh, Saint Catholic.
อ่า
Yes. Saint Just in French.
ซาจูส
En français.
ซาจูส
Saint Just.
อ่า Street นะ S T I think street
What? No, no, no.
S T street
Uh, no street.
No no street ไม่ใช่ถนนนั่นนะ
No, it's uh, one city, one uh, village, one city.
อ่า one village ของเนเธอร์แลนด์ แต่อันนี้เราอยู่บนไฮเวย์นะคะ อยู่บนไฮเวย์ไม่ได้อยู่ถนนเล็กนะ ถนนถนนใหญ่เนาะ บ้านบ้านเราเรียกถนนใหญ่ ถนนหลวง เออ คนกรุงเทพหน่อยเขาก็ว่าไฮเวย์บ้านเฮาอะว่าไฮเวย์แต่แต่ภาษาอังกฤษเขาออกเสียงว่า highway อีนี่ highway yes yes
Yes.
highway
I agree.
no highway highway ออกเสียงกอไก่เด้อ K <laughs> K highway highway รถเยอะจังเลยเนเธอร์แลนด์ Now we still in Netherlands นะ my love.
Yes, for moment we when you no pass Maastricht, you stay in Netherlands.
<laughs> อืม
When finish Maastricht, you come come in visa after
อ่าโอ เค
you understand?
ใครจะไปรู้นะ ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญ มาก็ไม่บ่อย ตอนนี้คืออยู่ในเขตเนเธอร์แลนด์ ประเทศเนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ ไทยแลนด์ เนเธอร์แลนด์ ไทยแลนด์ แลนด์แลนด์เหมือนกันเนาะ โอ้ย รถหลายแต่นี่มีกี่เลนนี่ มันฮ้องว่าสามเลนก็อืมแล้วเรารถขับฝั่งซ้ายเนาะ รถบ้านเมืองนอกขับฝั่งซ้าย รถยุโรปเนาะ ยุโรปขับฝั่งซ้าย บ้านเฮาขับฝั่งขวาเนาะ อันนี้ที่เห็นแสงซ้ายนี่คือ เขาขับรถฝั่งซ้ายนะโอ้ พอเปิ่นรดน้ำนั่นน่ะ รดน้ำแล้วก็รดน้ำ หนึ่งสวนจะได้เร็วนะ หนึ่งไร่ค่ะได้เร็วอยู่ รดน้ำแบบนั้นบ่ต้องใจคนหลาย ใจรดน้ำกำเดียวเลย
Mm. Netherlands Army.
Netherlands Army this โอ้ รถทหารเนเธอร์แลนด์น่ะ ถนนบ้านเขาก็ดีอยู่เนาะ แบบคลึกคึกคักดี ยังว่าถนนไฮเวย์มันต้องเป็นแบบนี้แหละ มันจะต้องเรียบๆบ่อันตรายต่อต่อ ต่ออะไรอะ ไม่อันตรายต่อคนขับรถอีเนาะ เราจ่ายแพงนี่ ไฮเวย์นี่มันต้องจ่ายแพงก็เหมือนบ้านเฮานั่นแหละ มันก็ต้องแต่งดีๆหน่อย โอ้ รถเยอะมากเลย แต่ก็ยังดีที่รถมันวิ่งได้ รถไม่ติดแงก โอเค เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจ็ดนาทีแล้วเนี่ย ใกล้จะเจ็ดนาทีแล้ว บ๊ายบายค่ะ